มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกัญชาไหม
อืม
<laughs> เพราะว่าหลายคนก็ถามถามกันอยู่
ยังงงอยู่ตกลงปลูกได้หรือยังอ่ะครอบครองได้หรือยัง
เออ ยังงงๆกันอยู่ ถูกต้องนะฮะ กลุ่มกัญชาเสรีเขาบอกว่าได้เฮนะฮะ เมื่อศาลจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยอนุญาตให้มีการประกันตัวอาจารย์ซ้งที่ถูกจับเรื่องของการไปปลูกกัญชา แล้วก็ไปสกัดน้ำมันกัญชาในมูลนิธิข้าวขวัญนะครับ
อืม
ทางด้านของนางชนทิชาชูเลิศอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นภรรยาของนายพรชัยชูเลิศ หรือว่าอาจารย์ซ้งเดินทางมาพร้อมกับแกนนำของมูลนิธิต่างๆ รวมทั้งประชาชนที่เคยได้รับยาสารสกัดจากกัญชาของมูลนิธิข้าวขวัญ ก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เพื่อนำเงินสด ห้าแสน บาท ที่ประชาชนนั้นบริจาคมายื่นประกันตัวอาจารย์ซ้ง แล้วก็ยังมีนายสุประชัยใจสมุทรพร้อมกับทีมกฎหมายของพรรคภูมิใจไทย เดินทางมาสมทบเพื่อช่วยเหลือเรื่องของทางกฎหมายด้วยนะครับ กลุ่มต่างๆก็มีการนำกระดาษตัดเป็นรูปใบกัญชามาถือโบกไปโบกมานะครับ แล้วก็นำไปปักลงในพื้นที่ดินคล้ายกับการทดลองปลูกกัญชาแบบนั้น เป็นสัญลักษณ์สนับสนุนนโยบายกัญชาเสรีด้วยนะครับ ศาลท่านก็ใช้เวลาในการพิจารณาคำขอประกันตัวนานกว่า สอง ชั่วโมงก็เลยปล่อยตัวชั่วคราวโดยที่ไม่มีเงื่อนไข จากนั้นกลุ่มที่มาให้กำลังใจก็เดินทางไปต่อที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนที่เรือนจำนั้นจะปล่อยตัวอาจารย์ซ้งตามหมายศาลครับในเวลาสักประมาณ ห้าโมงเย็น อาจารย์ซ้งก็เปิดใจครั้งแรกนะหลังได้รับอิสรภาพบอกว่าเขาเนี่ยไม่ห่วงเรื่องของคดีแต่ว่าห่วงผู้ป่วยที่ต้องได้รับยาจากสารสกัดของกัญชา อาการอาจจะทรุดลงได้นะตอนนี้ไม่ได้มีกัญชาก็จะไปผลิตในการทำเป็นตัวยาแจกจ่ายให้กับบรรดาผู้ป่วยมะเร็งแล้ว ซึ่งคงต้องรอหารือกับอาจารย์เดชา ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิข้าวขวัญก่อนว่าจะทำกันต่อไปอย่างไรดีนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเบื้องต้นกับเรื่องของกัญชานะครับ
พูดถึงมูลนิธิข้าวขวัญเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักกันดีบางคนอาจจะไม่รู้จักจริงๆแล้วเขาก็จะเน้นในเรื่องพัฒนาให้ความรู้ความเข้าใจเกษตรกรพัฒนาเรื่องของการเกษตรนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็มีการสกัดเรื่องของน้ำมันกัญชานี่แหละออกมารักษาผู้ป่วยด้วย
ใช่ครับ